สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะกับรายการ The Money ที วี Online นะครับวันนี้นะครับก็มี แอปมาแนะนำท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับผมแอปนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นแอปที่ดีมากนะฮะแล้วก็เป็นแอปที่ น่าสนใจอีกแอปหนึ่งนะครับคือไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเลยแอปนี้นะฮะ โอเคนะครับรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรารอติดตามรายละเอียดข้างในคลิปวิดีโอเลยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมหลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับทำการดาวน์โหลดแอปนะครับผ่านลิงก์ด้านล่างเข้ามาแล้วนะฮะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการติดตั้งลงเครื่องนะครับจากนั้นเปิดแอปขึ้นมานะครับก็จะเข้าสู่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับทำการลงทะเบียน แอปนี้ก่อนนะครับการลงทะเบียนนะฮะก็สามารถลงทะเบียนได้สองช่องทางนะครับก็คือ Facebook แล้วก็ Google นั่นเองนะครับเลือกเอาที่ท่านผู้ชมถนัดนะครับว่าจะใช้ option ตัวไหนนะครับในการลงทะเบียนนะโอเคหลังจากที่เราสมัครเข้ามาครั้งแรกนะครับก็คือจะเข้าสู่หน้านี้เลยนะครับระบบเขาจะพาเราเข้ามาสู่หน้านี้ทันทีนะครับให้เราสังเกตด้านบนนะครับยอดเงินของเราก็จะยังเป็นศูนย์อยู่นะครับแล้วก็ยอดตั๋วฟรีเนี่ยนะครับก็จะยังเป็นศูนย์อยู่เช่นเดียวกันนะครับส่วนวงสีเขียวเนี่ยรอบ โปรไฟล์ของเราเนี่ยก็จะยังไม่มีวงสีเขียวแบบนี้นะนะครับให้เราเล่นเกมก่อนนะครับอันดับแรกนะฮะให้เราไปที่การหมุนสปินตรงนี้ก่อนนะครับการหมุนสปินเราเข้าไปครั้งแรกเนี่ยนะฮะเราสามารถหมุนได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับจะมีโฆษณาขึ้นมาให้เราดูนะครับหลังจากที่เราดูโฆษณาจบแล้วนะครับเราก็สามารถหมุนฟรีได้อีกสองครั้งนะครับว่าเราจะได้ ตั๋วฟรีตรงนี้เท่าไหร่นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยนะครับระบบเขาก็จะนับถอยหลังนะครับอีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะนะครับเราสามารถเข้ามาหมุนใหม่ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะนี่คือวิธีการสะสมตั๋วฟรีนะครับแอปนี้นะครับถามว่าทำงานแลกเงินยังไงก็คือเราเล่นเกมนะครับเกี่ยวกับการเล่นเกมล้วนๆนะครับแอปนี้ แอปนี้นะก็คือจะเป็นการเล่นเกมนะครับสะสมตั๋ว ฟรีตรงนี้นะครับผม โดยเฉพาะการหมุนสปินนะครับก็คือจะเป็นการหมุนสปินเพื่อสะสมตั๋วพวกนี้ให้ได้เพิ่มขึ้นเยอะๆนั่นเองนะครับผมเมื่อเรามีตั๋วเยอะแล้วเราทำยังไงนะครับก็ให้เรามาที่ ตรงนี้นะครับก็คือร่วมเล่นเกมกับเขานะครับแต่เราต้องสะสม ตั๋วฟรีเนี่ยนะครับให้ ให้ได้เยอะๆนะครับเราถึงจะสามารถมาร่วมเล่นเกมกับเขาได้นะนะครับเกมตรงนี้นะครับเราสามารถร่วมเล่นกับเขาได้เนี่ยนะครับอยู่ที่ เขาจะเปิดให้เล่นเกมเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ วันอังคารนะครับวันอังคารแล้วก็วันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็คือสามวันนะครับเราสามารถนำตั๋วฟรีตรงนี้นะครับมาร่วมเล่นเกมเพื่อลุ้นรับเงินรางวัลนะครับผม ประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับจะ แลกรับเงินยังไงนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับในคลิปวิดีโอถัดไปแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะฮะก็คือจะมาแนะนำนะครับแอปนี้นะครับว่าเล่นยังไงนะครับ หาตั๋วฟรีพวกนี้ยังไงนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีเกมพวกนี้ให้เราเล่นนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบเกมนี้มากนะฮะเพราะว่าเล่นง่ายนะครับ แล้วก็สนุกด้วย นะฮะโอเคนะครับ ก็คือเกมพวกนี้เราสามารถเลือกเล่นได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือสะสมตั๋วฟรีนั่นเองนะครับผมแต่ก็ให้ท่านผู้ชมลองเข้ามาศึกษาดูเองแล้วกันเนาะนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเมนูแนะนำเพื่อนนะครับ ตรงนี้เมนูแนะนำเพื่อนนะครับ กดไปที่ invite ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาเนี่ยเขาจะมองเลยว่าให้เราเนี่ยกดไปที่ปุ่มแชร์ invite link ก็คือตรงนี้นะครับ เราสามารถนำลิงก์เนี่ยไปแชร์ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ เมื่อเราแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับ เราจะได้รับทันทีนะครับ ถ้าเพื่อนสมัครผ่านลิงก์ของเราเข้ามานะครับ เราจะได้รับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์นะครับ พร้อมกับ ห้าร้อย ตั๋วฟรีด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากที่เพื่อนเราเล่นไปนะครับ เมื่อเพื่อนเราเล่นได้คะแนนนะครับ ได้ตั๋วฟรีนะครับ เราจะได้รับเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนนั่นเองนะครับผม แต่ว่าในส่วนนี้นะครับ เขาจะไม่หักของเพื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ มาให้เรานะ เขาจะไม่หัก แต่ว่าเราจะได้ส่วนต่างต่างหากนะครับ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเพื่อนนั่นเองนะครับผม โอเค รายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการแนะนำเพื่อนเนาะนะครับ ส่วนวิธีการถอนเงินนะครับ ให้เราไปที่ รูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ ไปที่คำว่า you ด้านล่างนะครับ กดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นชื่อโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับผม ทีนี้นะครับเขาจะโชว์นะครับ your balance นะครับ ก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ตั๋วฟรีนั่นเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้เรายังแลกเป็นเงินไม่ได้นะครับ เราต้องสะสมให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะถอนเงินให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ไปที่ปุ่ม withdraw ด้านล่างนะครับ ตรงกลางนะ กดเข้ามานะครับ ก็คือจะเป็น withdraw money ก็คือเขาบอกว่าให้เราถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ดอลลาร์ผ่าน PayPal เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยอดเงินเรายังไม่ถึงเนาะนะครับ ก็ยังถอนไม่ได้นะครับ ยังไม่ขึ้นตัวถอนให้ เอาไว้สะสมได้ครบเมื่อไหร่นะครับ เราค่อย มาทำการถอนเงินอีกทีหนึ่งนะครับ ในระหว่างนี้นะฮะผมก็จะทำการเล่นเกมนะครับ เพื่อสะสมตั๋วฟรีพวกนี้นะครับ ไปก่อนนะครับ เมื่อถึงวันที่เขา ครบกำหนดนะครับ ให้ลุ้นรางวัลนะครับ นั่นก็คือวันอังคาร วันศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองนะครับ เราก็จะมีตั๋วพวกนี้นะครับ ไปลุ้นนะครับ เล่นเกมรับรางวัล นะครับ กับเขากับทางระบบเขานั่นเองนะครับ เพราะว่าทางผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับสำหรับเกมนี้เนาะนะครับ ใครที่สนใจเกมแนวนี้เนี่ยนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่ น่าสนใจนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นแอปใหม่ด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ยังทดลองระบบอยู่นะครับ ระบบเขาอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ นะครับ ส่วนเมนูตรงกลางนะฮะก็คือเมนู Winner นะครับ เมนู Winner เนี่ย เขาจะรวบรวมทั้งหมดนะครับ คนที่เล่นได้คะแนน อ่า สูงสุดแล้วก็ได้ยอดเงินรางวัลสูงสุดนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีอันดับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ดูคนนี้ได้ สามร้อย ดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ สามร้อย ดอลลาร์นี่ก็เกือบเป็นหมื่นแล้วนะนะครับ ก็ประมาณหมื่นหนึ่งนั่นแหละนะฮะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็น อ่า เกมที่แบบหาเงินง่ายๆอ่ะ เพียงแค่เราเล่นเกมนะครับ สะสมตั๋วฟรีนะครับ พอครบกำหนดวันที่เขาเปิดให้ลุ้นรับรางวัลเนี่ยนะครับ เราก็เข้าไปร่วมสนุกกับเขานะครับ ผ่าน อ่า เมนูนี้เลยนะนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับ อ่า กดเข้าไปตรงนี้นะครับ เขาจะบอกว่าเหลืออีก สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เหลืออีก สิบสอง ชั่วโมงนะ ตอนนี้ ณ เวลานี้นะครับ เหลือ สิบสอง ชั่วโมง เวลาเขาจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถเข้าไปร่วมเล่นเกมกับเขาได้นะครับ แต่ในระหว่างนี้นะฮะ เราต้องมีตั๋วฟรีก่อนเนาะ นะครับผม อ่า ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิธีการเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผม อ่า สะสมตั๋วฟรีได้นะครับ แอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตวิธีการเข้าไปร่วมเล่น อ่า ร่วมสนุกกับเขานะครับ ว่าร่วมสนุกยังไงแล้วได้เงินยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งละกันนะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะฮะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ทำการเล่นเกมไปก่อนนะครับ แอปนี้นะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมใครที่อยากจะเล่นนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดเข้ามาเล่นดูนะครับ สำหรับคนที่ไม่อยากเล่นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่สนใจก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แบบเล่นเกมผ่านมือถืออยู่แล้วนะครับ อยากจะหาเกมอะไรใหม่ๆมาลองเล่นดูนะครับ สะสมแต้ม แลกเงินได้ด้วยนะครับ ก็แนะนำเกมนี้เลยไม่ควรพลาดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพูดไปแล้วนะครับ ผมจะลองเล่นเกมนี้ให้ท่านผู้ชมดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเล่นยังไง ว่าสนุกไหมนะครับ ลองดูนะ กดเข้ามานะครับ ก็รอระบบเขาดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเขาจะขึ้นปุ่ม Play สีเขียวขึ้นมาแบบนี้ให้เรากดไปเลยนะนะครับ อ่า แตะไปที่หน้าจอนะครับ เรากด อ่า ซ้ายขวาบริเวณนี้นะครับ ก็คือหัก อ่า เลี้ยวรถนะครับ เราต้องหลบรถตำรวจให้ได้นะครับ เราพยายามอย่า อย่าให้รถตำรวจชนเรานะ ถ้าชนเราจะพังทันที นะครับ ถ้ารถตำรวจชนรถเรานะครับ รถเราจะพังทันทีนะครับ ครั้งแรกไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าครั้งสองในควันขึ้นนะฮะ ครั้งที่สามคือระเบิดเลยนะ นะครับ เนี่ยในระหว่างที่เราวิ่งไปเนี่ย เราสามารถไปรับกล่องรางวัลได้ด้วยนะครับ รับเงินได้ด้วย นะ อย่างนี้นะฮะ นี่นะครับ ถือว่ามันอยู่นะ เกมนี้นะครับ เราสามารถขับรถซิกแซกได้นะครับ อันนี้มัน มันไม่มีขอบถนนจำกัดให้เรานะ มันเป็นแบบลานโล่งๆกว้างๆเลยนะครับ เราสามารถเลี้ยวซิกแซกไปไหนก็ได้นะ นะครับ ขอแค่หลบรถตำรวจให้ได้แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ ทำเวลาให้ได้นานที่สุดนะครับ หนีตำรวจให้ได้นานที่สุดอะ พูดง่ายๆนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ ควันขึ้นแล้ว ต้องหนีไป ให้ได้นะฮะ ก็คือถ้าควันขึ้นเนี่ยเราจะบังคับรถยากเพราะว่าเหมือนรถเรายางแตกอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันดูเอียงๆเนาะ โอ้โหไม่ทันนะครับว่าจะไปเอาเงินเนาะ นะครับโอเคนะครับสำหรับวิธีการเล่นเกมก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้ level complete แล้วนะฮะก็คือ level up นั่นเองนะครับออกไปนะครับ อ่าทีนี้เรากดออกจากเกมนะครับไปที่มุม ด้านบนเลยเนาะกากบาทออกมานะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่นเกม ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมจบแล้วนะครับก็จะมีโฆษณาขึ้นมานะครับถ้ามีโฆษณาขึ้นมาเนี่ยนะครับเราจะได้รับ ตัวฟรีตรงนี้เพิ่มขึ้นทันทีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเราจะเราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีโฆษณาโชว์ขึ้นมานั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิธีการเล่นเนาะ หากใครมีข้อสงสัยนะครับหรือว่ายังไม่เข้าใจสำหรับแอปนี้นะก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับรายละเอียดคร่าวๆของแอปนี้นะฮะก็อธิบายไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับในการอัปเดตของแอปนี้แล้วกันเนาะนะครับเดี๋ยวผมต้องมาทำคลิปอัปเดตอยู่แล้วนะครับเผื่อท่านผู้ชมบางคนยังไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าแอปนี้อธิบายไว้ก่อนนะฮะ โอเคนะครับสุดท้ายนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันเนาะนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เหมือนเดิมนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะครับผม โอเคนะครับก็รายละเอียด ของ แอปนี้นะฮะก็มีประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวิดีโอนี้นะฮะขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ